สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับนอก Channel ครับ วันนี้ตอนเช้าๆเลยนะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง พาเบิ่งโคกหนองนา อี พี สองครับ วันนี้ อี พี นี้จะเอาให้ละเอียดนะครับ อธิบายให้นะครับ เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ อันนี้ แบบจำลองนะครับ แบบต้องให้แบบง่ายครับ มันง่ายนะครับ เฮ็ดแบบไม่น้อย นะครับ เออนะครับ เดี๋ยวผมวาดให้เบิ่งนะครับ ระบบการเป็นกลไกมันเป็นยังไง ครับ ไฟนะครับ ครับ ทางเขามา ค่ะที่มีแทงน้ำนะครับเขามาเป็นสวนปกตินะครับ ทางเขามาปุ๊บ นี่เป็นทางยาง ทางยางครับ นี่เป็นที่พัก อาศัย นะตรงนี้ครับ แต่ว่าถ้าเอาใหญ่พุ่นบ้านเฮาอยู่พุ่น อันนี้ก็เป็นสวนเป็นนานะครับ ทุ่งที่ตรงนี้เป็นนานะครับ นี่เอามาตั้งอะไรซินะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปลูกผัก นะครับปลูกผักตรงนี้ปลูกการปลูกผัก ท่อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ น้ำที่อยู่ตรงนี้นะครับ ท่อน้ำตรงนี้ นะครับไหลไม่ใส นะครับ น้ำสวนนะครับเพราะไปต้องยางมันหดยากนะครับ มันเมื่อยนะครับ ผมก็ได้เข้าไปเบิ่งใน YouTube ไปหลายช่องนะครับที่เขามาเฮ็ดเฮ็ด นะครับ เขาอยากเฮ็ดแบบว่า ห้องเสียไก่ ห้องเสียไก่นะครับเป็นห้องเสียไก่ ของผมกะ ห้องเสียไก่ของผมครับอันนี้ก็เป็นห้องเสียไก่นะครับ อันนี้ห้องเสียไก่โคกหนองนาครับ แต่ห้องเสียไก่ผมแต่ผมมาเฮ็ดอัน โคกหนองนาตัวนี้ครับที่แรกครับผมออมซ้ำนี่นะครับออมจะรักนี่ ไปนี่ครับออมจะข้องนี้นี่มันก็นิดหน่อยครับแล้วที่นี่ครับ ผมได้มาออมมาง่ายเลย แนวเก่าครับอันนี้น้องโมเดลครับ เออครับลืมบอกน้องโมเดลใส่ผ้ายางแล้วนะครับ ที่แรกยังไม่ใส่ผ้ายางนะครับ โมเดลใส่ผ้ายางนะครับ ก็กล้าเก็บน้ำอะไรครับช่วงนี้ผมไม่น้ำน้ำอะไรครับน้ำมากครับ ครับอันนี้เป็นโคก แทนโดยปลาหญ้า ให้เป็นโคกนะครับแทนโดยผัก ครับตอนนี้มีทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนะครับ เอาบางของใส่ไก่ก่อนนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ เฮาที่เดี๋ยว จะเบิ่ง อี พี สามครับ อี พี สาม อี พี สี่ครับ ที่สูบน้ำในเครื่องสูบน้ำสูบน้ำมันจะพุ่งครับสูบน้ำมันแต่หนองโมเดลครับ ต้องกดสายยางมาเลยครับ ปึ๊ดแล้วมาเอามาเราเครื่องสูบน้ำเป็นตรงนี้นะครับ วันนั้นก็ให้ของฝุ่นก็ได้ครับที่อยู่อาศัยเขา ครับเอามามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับไหลไหลไหลพุ่นครับเห็นห้องครับ นะครับ เห็นห้อง ห้องตรงนี้นะครับ นี่ครับเปิดพี่น้องเพนนะครับ ก็ไหลเข้าไปพุ่นครับ ไหลพุ่นไปพุ่นไปพุ่น ตรงนั้นเป็นสามแยกนะครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ่งครับ ตรงนี้ ครับ นี่ครับ สามแยกตรงนี้ ไหลมาครับ ไหลมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ก็จะไปนี่ครับ นี่ครับ พี่ทอยนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับทอ ตัวนี้ ท่อตัวนี้ครับไหลลงนี่ครับ สอดนี่ครับ ดีไหลไปเลี้ยงพวกกันนะครับ ท่อตัวนี้ ไหลมาลงนี่ครับมองผมมาที่แรก นะครับ ตัวนั้นห้องห้องแต่กาตัวนั้นครับจะไหลลงพุ่น เลี้ยงพวกยาพวกยังนะครับ เลี้ยงพวกยาพวกยางทั้งหมดครับ แต่ทางยาง ครับ เป็นแท่นเดือปลาใหม่นะครับพวกนี้ นั่นมีประโยชน์สักอย่างนะครับสวนเนาะ ยากอะแก้กล้วยกินได้นะครับ มองนี่ ผักก็สามารถเก็บไปกินได้ นะครับ อันนี้ มาแต่อุบลนะครับเป็นบักกระเจี๊ยบ ครับ นี่ครับก็จะเป็นปลาหยาบโอ้ยเห็นหง กระเจี๊ยบครับ ก็เป็นดอก ไหลไปครับ มานี่ครับ ภาพโดยรวม หน้าภาพโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใหญ่เติบอยู่นะครับถ้ามีกับเมียนะครับถ้าเบ็ดอีหลีก็ บ่ครับ เมียแห้งก็ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับแล้วบาง อี พี สามนะครับ เครื่องสูบน้ำ บ้านนะครับ อี พี สามไปเลยนะครับเด้อ นี่ก็สวัสดีครับ